สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ เรามาดูกันว่าบ่ายนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ผ่านข้อความความรักนะคะ ที่เป็นนะคะ เมสเสจนะคะของนุ่นนะคะ อันนี้เรามาดูกันว่าบ่ายนี้นะคะ เขาจะฝากข้อความถึงคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะจ๊ะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะ มี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาท สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะจ๊ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อความความรักนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ จากเขาถึงคุณนะคะ คือ ฉันขอโทษนะ ฉันเลือกเธอไม่ได้จริงๆ หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร ฉันก็มีเหตุผลของฉัน แต่ฉันแอบชอบเธอมาตลอดเลยนะ แล้วก็รู้ว่าเธอก็แอบชอบฉัน ฉันรู้ดีว่าเธอรู้สึกยังไง ฉันรู้ดีว่าเธอเนี่ยชอบฉันมากแค่ไหน แต่ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะ แต่ฉันยังรู้สึกว่าฉันยังไม่ได้ถึงขั้นรัก ฉันยังไม่ได้รักเธออะ ฉันคิดว่าความรักมันมีอะไรมากกว่านี้ มันไม่ได้เป็นการที่แบบสำหรับฉันนะ ฉันรู้สึกว่ายังไม่ใช่ แล้วก็ขอบคุณนะที่เธอเองก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ต่อว่า ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกว่า เอ่อ เสียใจทั้งที่ฉันเองเป็นคนทำให้เธอเสียใจนะ สุดท้ายแล้วฉันก็เลยได้คำตอบว่า ก็ไม่มีใครเข้าใจฉันได้เหมือนเธอหรอก เธอก็เป็นคนที่ทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจฉันก่อนใครเสมอเลย นับจากนี้ฉันขอให้เธอเนี่ยมีวันที่ดี เจอแต่ความสุข เจอแต่คนดีๆ อย่าได้ทุกข์ใจ อย่าได้ร้องไห้ อย่าได้ผิดหวัง ไม่รู้ว่าเธอกำลังทำใจหรือว่าเธอกำลังจะพักใจหรือว่ายังไง แต่ลึกๆฉันก็รู้อยู่ ฉันก็รู้ ฉันก็คิดนะว่าเราก็ไม่เหมาะสมกัน เห็นปะ อารมณ์ฉันมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อะ แล้วฉันจะกล้าให้ความหวังเธอได้ยังไงอะ หรือว่าฉันควรพอแล้ว ควรปล่อยเธอไปดี เอายังไงดีกับความรู้สึกของตัวเอง ฟังแล้วงงปะ ฉันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเลย พอไม่มีเธอจริงๆ ฉันก็คิดถึงเธอนะ มันแบบบอกว่าคิดถึงตลอดเลย แต่ถ้าเราฝืนเป็นแฟนกัน หรือถ้าฉันบอกว่าโอเคเราเป็นแฟนกันนะ ความสัมพันธ์เรามันจะไปด้วยกันได้นานจริงไหมอะ คือเนี่ยคือสิ่งที่ฉันกังวล เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฉันก็ยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะ เพราะฉะนั้นรอก่อนได้ไหม รอหน่อยนะ ขอไปถามความรู้สึกของตัวเองก่อน ว่ารู้สึกยังไงกับเธอกันแน่ ฉันก็มีเหตุผลของฉันและเนี่ยคือเหตุผลของฉัน อาจจะดูเห็นแก่ตัว แต่ฉันก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆอะ คือไม่อยากโกหกอะ อยาก อยากบอกตามที่รู้สึก ถ้าฉันได้คำตอบกับตัวเองแล้ว มันจะยังทันอยู่ไหม ถ้าฉันบอกให้เธอเชื่อใจฉันแล้วลอง เอ่อ ให้ฉันไปคิดก่อนเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะ เรารู้ว่าเธอเองก็คงไม่โอเคหรอก ใครจะโอเค ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่โอเคเหมือนกัน เอาเป็นว่าเธอไม่ต้องสนใจฉันหรอก ปล่อยคนบ้าคนนี้ไป เมื่อเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ก็ต้องยอมรับในการกระทำของตัวเอง ให้ได้ไม่ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไร อย่าได้เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาเลย ฉันเองอาจจะเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะ คือแม้ว่าจะรู้ว่ายังไม่สามารถที่จะให้คำว่ารักกับเธอได้นะตอนเนี้ย แต่ก็ยังอยากเรียนรู้เธอไปก่อนอยู่ดี ทั้งที่เพิ่งจะบอกเธอไปเองนะว่าอย่าพยายามอีกเลย อย่าทุ่มเทกับฉันเลย เหมือนคนแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกของฉันตอนนี้มันต้องการอะไร มันตีกันไปตีกันมา เพราะว่าลึกๆแล้วก็รู้สึกว่าการได้เจอกันน่ะสำหรับฉันมันก็สำคัญมากอยู่นะ การที่ได้เจอเธออ่ะมันก็สำคัญมากจริงๆ แต่ใจนึงก็อยากให้เธอ move on ไป เพราะไม่อยากให้เธอเสียใจซ้ำๆ แต่พอเธอจะ move on จริงๆก็รู้สึกว่า อุ๊ย เธอน่ารักนะ ฉันจะสูญเสียหรือจะยอมให้เธอ move on ได้จริงๆหรอ หรือความจริงแล้วฉันรู้สึกยังไงกับเธอกันแน่ ฉันก็ยังไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเลยนะ บาง บางทียังคิดเลยว่า อุ๊ย บางทีเผลอคิดมุมของการแบบใส่ชุดเจ้าบ่าว ใส่ชุดเจ้าสาวกับเธออย่างเงี้ย บางทีก็คิดว่า เออ ถ้ามีโอกาสได้แต่งงานในอนาคต หรือสร้างครอบครัวในอนาคต ก็อยากให้คนคนนั้นเป็นเธอนะ หรือว่าฉันจะตกหลุมรักเธออะ คือตอนนี้สับสนมากเลยนะ คือเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้ละ แต่เธอเนี่ยสิ เธอจะรู้สึกยังไง ตอนนี้เธอเองเนี่ยยังอยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม เพราะละ เพราะว่าหลังจากการที่ฉันปฏิเสธไปแล้ว หรือแบบ ทำให้เธอเสียใจไปแล้วเนี่ย เธออาจจะตัดใจแล้วก็ได้ อาจจะไม่ได้อยากให้โอกาสแล้ว ทีเนี้ย การที่เธอนิ่งไปแล้วไม่ได้แสดงอะไรออกมา มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกว่าฉัน ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ จงใช้ชีวิตของเธอให้มีความสุขเถอะ เพราะว่าสิ่งที่เธอมี เพราะว่าฉันเองก็หวังว่า อยากจะเห็นเธอมีความสุขมากๆเช่นกัน เนี่ยคือสิ่งที่ฉันมั่นใจว่า ฉันต้องการให้เป็นแบบนั้น นี่คือข้อความนะคะ ความรักที่เขาส่งให้คุณตอนบ่าย งงไหมนะคะ งงแหละ นุ่นก็อ่าน นุ่นก็งงเหมือนกัน อ่ะ ธาตุดินนะคะ การพฤษภมังกร เลขสาม มีตัว เค ด้วยนะ ธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุมเลขห้า ราศีสิงห์เลขแปด เลขสอง เลขสอง ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เลขหนึ่งนะคะ มาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มีตัว R มีตัว Z มีตัว M มีตัว W มีตัว T มีตัว D มีตัว V นะคะ วันพฤหัส วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย